น้ำท่วม <laughs>
นี่นี่บอ
นี่นี่บนป่านะเราก็ลืม
นี่นี่นี่
หึเลิกบ่ทาง
เปียกกันเด้
เบิ่งใส่ ก็เป็นคุ้ม
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายหลาย
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเมื่อนี้ก็อยู่สองคนคือเก้ากับมอไซค์แน่เมื่อนี้ฝนตกพยายามมองมาพี่น้องเบิ่งแน่ปิ้งป่านี่ เมื่อนี้สิพากันกินปิ้งปลากับมอไซค์สองคนนี่ มาเด้อมากินปิ้งปลานำกันพี่น้อง นี่ปิ้งปลาฮ้อนๆกับแจ่วปลาแด่เด้อพี่น้องเด้อ กินฮอต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือเก้าวันละ จะน้อยก็สุกแล้วล่ะนี่เริ่มเริ่มสุกแล้วละ มีแต่ค้างให้มันฮ้อนๆแล้วก็ เราสิพากันกินแบบฮ้อนๆเลยพี่น้อง
ก็กินหอย
เออสดๆฮ้อนๆเลยมาใส่ไป อู้มันหักแล้วนี่
นะ
ปลาข้อตัวนี้ถือแต่เมื่อคืนผู้ใด คืนนี้ไม่ได้ไปย้ำคืนนี้ครับ
มีปลาดุกตัวหนึ่ง
เออ
ลูกปลา
หมานอยู่เลยพี่น้อง เสื้อหมองยามพ้นเนาะเสื้อหมองอยู่หนา กระปูกระปูกระปูนาพี่น้อง กระปูนามันก็สุดยอดแล้วนะ อืม ฝนก็ตกพอพ้น ตกตั้งแต่เช้าไถนาได้เฮอหนึ่งกับไปยามมอง ถ่ายคลิปก็ไม่ได้เนาะ เพราะฝนตก ทางนี้ฮะก็สิเริ่มดำนาได้ อันคือแถวทางบ้านพุ่นนะบางบางคนเขาก็แล้วเมื่อแล้วเขาไปกรุงเทพกรุงไทยเมื่อแล้ว ทางนี้ยังไม่ทันแล้วพี่น้องเลย ยังพากันสิได้แข่งพ้นอยู่ ยามมองแล้ว ก็ปิ้งปูปิ้งปลา แล้วก็สิเอาบรรยากาศกินข้าวกินน้ำบ่ได้เฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนลงไถไร่ไถนาก็คือสิไม่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าอันโทรศัพท์เฮามันแข่งพ้นไม่ได้นะ ยามมันนอกพี่น้องเอ้ย เหลือเครื่องเดียวสิไม่มีเครื่องลิ้นนะ น้องผู้รถไถจอดป้าไว้ผู้เห็นบ่พูน อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องถ้าว่าฝนมีตกเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ตอนลกกาดำนาก็ได้ ฝนตกฝนตก ตอนนั้นแม่ป้าเขาก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำพี่น้องแล้วมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ ปิ้งปลาปิ้งปลาข้อเยอะ กับข้าวเหนียวเต็มติ๊บกะคักโลดนี่ฮะมามามา กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ สองคนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย กินพากันกินปิ้งปลา ยามให้ยามหนาเนาะ อืม มันปิ้งอยู่เอามากินน้ำ จะได้กลับไปเอาอีก อืม ดังไผ่ไว้อยู่ ปลาดุก น้องปลาดุกน้องปลาข้อพี่น้องเอ้ยคักหลาย
ปลาคอ
ปลาข้อกับตัวสำแห้งนี่เห็นมันบ้อนแล้วไปเสื้อมองปะไว้
ภาษาเล่นปลาคอ
เลยมัน
ผม
พอดี
ขีดไหมน่ะ ไม่ไม่
พอดีมีน้ำเบนใช่ไหม มันตก ปลาข้อบืน ไปตอนนี้ก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งตอนดำให้ดำนาก็บ่ได้ถ่ายเนาะฝนตกมากระเสา เบิ่งแน่นุ่งผ้ายางมาเลย กะพู้นละ เบิ่งนี่ขี้ตมติด <laughs> ขี้ตมติด มาได้หาเมือก่อนทุกคนก็ ทางข้างหน้านี่เขาก็ดำให้ดำนาหมดแหละ ไป ทางก็มีแต่ขี้ตมแค่นี้เนาะโอ้ ย่างมาไกลเติบไปพี่น้อง อู้นคำแม่ป้าเพิ่นย่างไปก่อนนะ ย่างตามหลัง ไป ลุยลุยเพื่อสิฮอดเหินกะไกลเติบพี่น้อง มื้ออื่นพุ่นละมื้อนี้เป็นวันศีลแน่กะมื้ออื่นสิได้ลงตักบาตรหยาดน้ำ หลังจากตักบาตรหยาดน้ำแล้วพุ่นละจึงได้ออกนาอีพี่น้อง ไปหาเฮ็ดบุญก่อน เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อเดี๋ยวหาจะ ลงไปวัดกะคลิปกะสิไม่ยาวดอกเบิ่งกะ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดนาเฮ้อนะ เพราะว่าเขาผู้เจ้าเขาอยู่ห้วยกองเขาไม่ได้เฮามา ทางเบิ่งนี่ ต้องได้เสือเกือบโบกมา ถ้ามีเสือเกือบโบกอะขี้ตม อ่ะขอบเจอหลายๆทุกคนที่รับชมเบิ่งนะ เดี๋ยวไปถ่าย บนเขาดำนาให้เบิ่ง ตอนนี้พน้ำท่วมทาง แต่เก่าเขาจะข้ามไปบนนี้ ถ้าเขาข้ามไปก็เปะเนาะเกือบเขามันก็ขาดแล้วทุกคน น้ำเข้าอยู่เนาะก็เลยต้องย่างมาข้างนี้
ป๊าป๊า น้ำเป็นเข้าไปอยู่แล้ว ใจเลย ฉันว่าจะกินกำไร
หืมน้ำท่วม <laughs>
น้ำรวมเจ็บอัพ
อยู่ทางเทิงนี่มันเป็นห้องไปเลยเนาะ เลยไปห้ามอยู่คือเก่า ขนาดฝนตก
นั่นในครัวแบบ
ฝนตกมือเดียว น้ำทิพย์เต็มทีบเลย
เมื่อเช้าเขามาบ่ได้ไล่มันหนัก เดียวขึ้นเดียวอีก
อืม
ขึ้นเดียวอีกทั้งบ่
ฝนตกได้ว่าสองสามชั่วโมง
ตัวแล้ว สองชั่วโมง
สามชั่วโมง น้ำท่วมเลย
ต้องข้าวเดียวหนึ่ง
จักว่าน้ำสิกินแล้วนี่กูแล้วไปทั้งหัวกูแล้วเนี่ย
อืม
ไปงูไปสุดปะ
ไปไปแล้ว นี่ตาที่บอกไปคือ
ว่าคนที่มีกระบอกหน้าเนาะ
อืม
สบาย มีคนบ่มีกระบอกนี่มันยังหนักอยู่
ยังยากบ่
มา
เย็บแห้งๆแล้วนะ
จะเป็น
เมื่อก็ไปบ้งอ้อน้ำกัน
บ่บ่ น้ำได้สิแนวเลย มันตายด้วยเนี่ย เขาก็กะเขาที่ตายเขาบ่ตายหรอก กูว่ามันถึงก็น่าไอ้ อันนี้มันคือ โอ้ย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 มือจิดังจิดัง หัวไอ้ที่บ้า
อืม
จะเอา
โยกนะ เขาจะบุกเปียกบ่ เปียกที่จะไหนเลย
เดี๋ยวจะไหนแล้วมันก็ต้องเสียงกันแล้ว
จะได้นั่งหน่อยยางมาทางสิเด้อ
มันเถอะ
มันขาดอยู่ในคอคุณเปียกเลย
มาจะยังมา
เสือหมองเด้เนาะ
โอ้ใส่อีกเด้ จักขนาดที่เป็นจะเอาพวกมากลางเลยไปดี
อืม
เอาพวกเราเนี่ยสิไปส่งดินเลย
อืม มื้ออื่นผัดข้างโคกเฮ็ดได้เลย <laughs>
เอาแห่ หน่อยยางไปตีก็ได้ เอาขั้นจองที่ขั้นจองที่
ย่างไปอีกพูนขึ้นฮอดขึ้นฮอดพุ่มไม้พู้น เออ
อุ้ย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 
เดี๋ยว <laughs>
นี่นี่บอ
นี่นี่บนป่านะเราก็ลืม
นี่นี่นี่
น้ำปลา
โอ้เดือกนะเออ
หึเลิกบ่ทาง
อุ้ยมันจะเปียกกันเด้
เบิ่งใส่ ก็เป็นคุ้ม
อุ้ยอุ้ยเปียกเปียกเปียก
เปียกเปียก
ลุยเลยลุยเลยน้องหน่อยเอ้ย บตัวขนาดก็พอแหละ
มันกูหนาม
นี่ไปทางนี้เลย ไปไปขึ้นขึ้นหน้าแล้วนี่นี่น้องหน่อย นี่ต้นคือใหม่ อู้เจ้าที่ห้องบอกคือพุ่นก็บ่เนาะ ก็ก็แตก
โอ้โอ้มาโอ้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 
เปียก
โอ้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 เอาเกือบหายเกือบเกือบ พูดมาเลย เกือบฟู
อืม อืม
น่าน่าเริ่มแล้วแล้วก็แล้ว ต้องพูดละ
มันโทมถางนะไปเนี่ย อืม
ดำเดือดดำ ดำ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  ดำ
ดำไปนำน้ำท่วมไปนำ พูนเห็นบ่ เพิ่นดำหน้า น้ำกระท่วม อันนี้ก็หากระดำ ไปเบิ่งน้ำห้วยนำกัน น้ำห้วยหลายบ่ จับดีๆเด้อ
ตกลงจุ้งลงเลย ไปรักเอาอยู่ตาดประดุกนะ เขายังไม่จากกินก่อน เด้อตะปูเด้อ
อยู่ไหมตัวนี้บ่
อืมอยู่อยู่ฝ่าย
น้ำท่วม น้ำท่วมเต็มเลย พอดีเต็มโค น้ำลายแห้ง อึบ อุ้ยเต็มคักเต็มแน่อัน เต็มคักเต็มแน่แล้วพี่น้อง มื้ออื่นไม่รู้ว่าสิไปได้บ่ อึบ อึบ โอ้พี่เล็ก พี่เล็กพี่โลแห้ง วิท
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ